ขอกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะบ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและต่างประเทศก็บ่แอก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอร์ช้ยบุรีอีกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้บ่แอก็ได้มาอยู่ที่บ้านคำตองล่องเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่แอก็ได้มา พาช่างมาไอ้ ใส่ฝาเฮือนเอ้ยนางเพิ่นเนาะ ก็ใส่ฝาแล้วก็ใส่แป้นพื้นเนาะมื้อนี้ก็บ่แอก็ได้มา ไอ้ฮอดเฮือนของเพิ่นแล้วเนาะบ่แอก็ได้ไปขนไม้ขนหยังแต่ว่าบ่แอหากก็มาเปิดกล้องเนาะคือเอื้อยนางเพิ่นก็บ่อยู่เฮือนเนาะ ก็มื้อนี้ก็บ่แอก็ได้พาช่างมาอั่น เฮ็ดเฮือนเนาะ ไอ้ใส่ฝาให้เพิ่นเนาะแล้วก็ปูแป้นพื้นเหลือแค่ห้องเดียวเนาะแต่ว่าเจ้าของเฮือนเพิ่นก็บ่อยู่แต่ว่าบ่แอก็ได้ขึ้นใส่ฝาเนาะเดี๋ยวบ่แอพาชมเนาะตอนนี้ก็บ่แอก็เหงื่อไหลอยู่เนาะ เหงื่อไหลอยู่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่แอสิพาไปรับชมเลยเด้อโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็หลังจาก ไอ้เฮาได้ใส่ ฝาเอ้ยใส่หลังคาแล้วก็ ให้เพิ่นเนาะเป็นเคสก่อนเคสก่อนก็ใช้หลังคาใหม่ให้เพิ่นแล้วก็เปลี่ยนไม้ใหม่ให้เพิ่นเนาะ พวกเป็นหลังคาด้านหน้าเพิ่น ก็แล้วก็เฮือนเฮือนครัวเพิ่นนำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คือมื้อนี้บ่แอก็ได้พาช่างมาอั่นใส่ฝาให้เพิ่น ใส่ฝาแล้วก็แปะปูแป้นพื้นให้เพิ่นนำเนาะ ก็เดี๋ยวบ่แอสิไปช่วยช่างเพิ่นยื่นไม้ยื่นหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ มื้อนี้บ่แอก็บ่มีมือกล้องเนาะบ่มีคนจับกล้องให้ก็บ่แอก็สิวางกล้องไว้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้ากล้องสั่นกล้องหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ บ่แอก็สิวางกล้องไว้นี่กับพื้นเนาะ โอเค
ปูน้อยเบิดปูน้อย
มาไปมาผู้เดียวนี่
อืม
ขอขอน้ำตัวนี้
ค่อยเมื่อพูดแล้วค่อยจะโทรหาเจ้าว่าขึ้นมาโลดค่อยจะไปหลับเอา
เข้านี่ได้บ่นี่นี่นี่
สองปีแล้วบ่
โอ้คันได้งานมันแห่งดีแล้วบ่ได้ไป
นาย
ลมบ่
ซะแล้วนะ
ลมบ่
ตาวดูตาวดูจะเอาทางนี้ทางนี้เขา
เออได้เอาทั้งเพลงครับ
เออเออเออเยี่ยมลิบก็ลง
มันบ่ลิฟต์ได้
บุรีบ่
มัน
วิทยุไม่เป็นวิทยุนะ
อ้าว
โยโย่สิ
เออ
ลุงเลย
เอาสอดไปก่อนสอดไปสอดไปจะตอกเขาเออสอดเขาไหมเออเยี่ยมขึ้นมาเนี่ย
เอาพี่ก่อนก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือเดี๋ยว
เออ
ไปขึ้นได้บ่
เออได้อยู่เอาค้อนก่อน
เออโอเคเอาก่อนตอกเขาจบรีบแน่นเป๊ะเลย
เล็กคนละได้คุณดิบเฮ้ยอ๋อตัวนั้นมันกลาย
นี่มันตอกส้นมึง
ตัวนี้อืมเออเออนี่เด็อ่าจะเน้นเนี่ย
ซัดซัดเขาเลยเขาเขาไปตั้งไหว้โลดอยู่กระลืมเนี่ยปะก่อนจุดใส่กระลืมเนี่ยมันบ่ลายปานใด
ปะก่อนแม่นบ่ อืม
บาด
ไม่
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ใส่แป้นกำลังสิแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องก็เหลือใส่ผ้าใส่หยังเนาะแล้วก็ปิดไอ้ตรงนี้ให้เพิ่นกันฝนสาดฝนหยังแล้วก็เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเจ้าของเรือนเพิ่นก็บ่อยู่เด้อมื้อนี้เนาะโอเค
เอาตัวน้อยมาใส่นี่พอวะนี่
อืมก็เดี๋ยวบ่แอสิมาถ่ายเป็นตอนเป็นตอนให้เบิ่งเด้อก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องก็บ่แอก็คือใส่แป้นผากับมันเป็นแป้นเดิมมันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่เอาแป้นเก่ามันแล้วก็บ่แอก็ช่วยเงินบ่แอซื้อออกเนาะซื้อช่วยเพิ่นก็ไอ้สามแผ่นเนาะบ่แอแล้วก็บ่แอเอาเงินตัวเองซื้อนำแล้วก็กับแป้นพื้นนำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็ลบก็เอื้อยเพิ่นก็หากะมาเนาะเพิ่นไปเล่นเนาะไปเล่นไปหาหมู่เพิ่นเนาะ
เข็มมีบ่ยืมเลยเข็มนะยืมเลย
อือๆ
ว่านี่สูงก่อน
เอื้อยเพิ่นหากลับมา อุ้ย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 สบายดีเด้อสบายดีเดี๋ยวลงลงตารางก็ได้เดี๋ยวค่อยสิถ่ายทางเฮือนก็ได้มันจังบ่ฮ้อนเออลงตารางได้
มาลงมา
ไปละลงก็มื้อนี้บ่แอก็ได้มาปิดไอ้ทวนเขาเอิ้นทวนบ่อีหยังเนี่ย
เออทวน
ทวนเนาะ <laughs> ปิดให้กันฝนสาดฝนหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องก็
โอ้เจ็บโอ้
ใส่แป้นพื้นให้เพิ่นใหม่
ผมขาด
เนาะก็บ่แอก็
มาบน
ช่วยเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เป็นเงินบ่แอได้ซื้อเองตัวนี้เนาะ แป้นพวกหยังแต่ว่าผ้าก็เป็นผ้าเก่าเพิ่นนำเนาะ ก็ <coughs> พวกเฮือนไผนี่ก็เป็นทางแม่พิลมเนาะแล้วก็แม่พิลมเป็นพงนี่แหละเพิ่นก็ช่วยหลังคาเนาะ ไอ้ทางนี้ก็จะเป็นเฮือนครัวเพิ่นเนาะ ก็เป็นไม้ไม้หมดสังกะสีไม้หมดทุกอย่างเนาะ แล้วก็หลังคาเฮือนใหญ่เพิ่นก็เป็นเปลี่ยนไม้ใหม่หมดเลยแล้วก็สังกะสีไม้หมดเนาะ ก็บ่แอก็ช่วยสมทบเพิ่นนำเนาะก็แป้นมันบ่พอบ่แอก็เลย ช่วยเอื้อยเพิ่นนำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็โอเคมื้อนี้ก็บ่แอก็สิได้ เดินทางกลับก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เดี๋ยวสิพาไปสอบถามความรู้สึกของเอื้อยเพิ่นนำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ทำยังบ่ทันได้ทำความสะอาดเนาะ เดี๋ยวไปสอบถามเอื้อยเพิ่นเนาะเพิ่นก็หากันมาแต่เล่นเนาะ ก็เอื้อยเพิ่นก็นั่งอยู่ตารางเนาะ สบายดีอีกรอบเด้อเอื้อยเด้อ <laughs> สบายดีสบายดี
สบายดี <laughs>
โอ้ยแอะแล้วทางนี้
อันนี้ก็บ่อยู่
อืม
เจ็บหนาบ่
เจ็บหน้าเนาะ
อืม
เจ้ายังทาเมื่อกี้นี่คือว่านั่นน่ะเนาะ อืมแก้มน้องบ่จักเป็นหยังพอให้น้องมาเบิ่งอะ
มันเป็นตุ่มบ่ยังบุ
เป็นตุ่มเนาะ
เต็มหมดตอนโตฮะ
เต็มกระโตเลยบ่
อือฮึ
แดงมาเลยเนาะอืม เบิ่ง อืมเพิ่นเป็นตุ่ม พดแดงบ่จักนะพดบ่
เออนะคันพดมันก็นะให้ใส่แป้งมันก็ลง
อืมจักแพ้หยังจักอย่างเลยเนาะ ตุ่มขึ้นทั่วกระโตเลย
อืม
ก็มื้อนี้ก็เป็นไดดีดีใจนะบ่ย้านแล้วเนาะวันนี้ใส่ฝาใส่หยังแล้วเนาะ
อืมดีใจแล้วอืม <laughs>
เออก็
ดีใจแล้ว
ดีใจนะ
อืม
อวยพรให้แม่พี่ลมเป้มพงที่ว่าเพิ่นอยู่ประเทศไทยเด้อเอื้อยเด้อ
อืมผมขอบใจหลายๆ
เออ
ให้อยู่ดีไม่แห้งแม่ก็ได้
โดยโดยโดย ก็โอเคเนาะ
บ่เป็นเว้าได้
อืมเอื้อยเพิ่นก็เว้าบ่เก่งปานใดก็บ่ว่าเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องก็
<laughs> เออ อืม
ดีใจนำเพิ่นหลายเนาะก็มื้อนี้ก็คือได้ หลังคาใหม่นำเนาะ
อืม
ก็ใส่ฝาใส่หยังให้เนาะพ่อแม่พี่น้องอืมดีใจอุ้ยแล้วน้องน้อยเด้ซั่นนี่
ดีมุกดีใจแล้ว อืม
คือเบิ่งคักแท้นี่ยังบ่ทันเห็นซ้ำเลยเนาะ
อืม
แม่นบ่
เพิ่นเห็นเลยได้เนี่ย
เห็นแล้วบ่
เออ
อืมเห็นแล้วพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่ตอนนี้อะเพิ่นเป็นตุ่มทั่วกระโตเนาะตุ่มแดงๆทั่วกระโตเลย คันบ่ล่ะหึคันบ่ คันบ่ ก็ยังบ่ทันได้ซื้อเนาะ <laughs> จังบ่ว่าซื้อหยังเนาะ
<laughs>
อืม
อ้าเหี่ยวละ
อืมเหี่ยวบ่
อืม
ก็โอเคนะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็น้องก็สิได้เดินทางกลับก่อนเด้อเอ้ยเด้อ
เลย
โดยโดยสบายดีเด้อสบายดี
สบายดี <laughs>
สบายดีสบายดีสบายดีโอเค ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็หลังจากบ่แอก็ได้ สอบถามความรู้สึกของเพิ่นมันก็ดีใจหลายเนาะก็คือมื้อนี้ก็คือ ได้ใส่ฝาให้เพิ่นแล้วก็ใส่แป้นพื้นให้เพิ่นเนาะแล้วก็ไอ้ปิดไอ้ทวารให้เพิ่นนำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ เพิ่นก็ดีใจหลายเนาะเพราะว่าก็คือได้หลังคาใหม่แล้วเนาะก็คือต่อไปก็ฝนก็เวลาฝนตกฝนหยังมันก็คือสิบ่รั่วบ่หยังแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบอกเข้าใจทางแม่พิลมเป้มพงษ์หลายๆเด้อที่เพิ่นได้ช่วยสร้าง ไอ้ ซ่อมแซมเรือนเอื้อยเพิ่นเนาะให้ บ่ให้ฝนเวลาฝนตกฝนหยังก็คือเพิ่นสิบ่รั่วบ่หยังเนาะก็ขอบบุญขอบคุณเจ้าหลายๆเด้อแม่เด้อก็ขอให้เจ้า อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อก็ให้เจ้า คิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เจ้าสมดังความปรารถนาของเจ้าเด้อแม่เด้อก็ขอให้เจ้าเป็นสะพานบุญต่อลูกบัดนี้ตลอดไปเด้อแม่ก็ขอกราบสบายดีเด้อ ก็มื้อนี้ก็บ่าวแอก็สิได้เดินทางกลับก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อก็ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดทุกผู้ทุกคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวแอก็ขอกราบสบายดีเด้อ